จิตแล้วก็ไม่ตรงๆไม่ในตัวมันเองจิตไม่ต้องไม่ตั้งในตัวมันเองในตัวมันเองในตัวมันเอง มันจะได้ไม่มัวแต่เหม่อแต่ลอยแต่พุ่งแต่เพ่ง มันมันไม่งั้นมันจะไม่เคลียร์ที่ปฐมเหตุหรือต้นเหตุก็คือในตัวมันเองจิตเนี่ย แล้วก็ไม่ต้องไม่ตั้งในตัวมันเองไปเลยไม่ในตัวมันเองไปเลยจิต มันจะได้ไม่เป็นตัณหาพุ่งไปทะยานไปกวาดแกว่งเคว้งคว้างไปในสรรพสิ่งสรรพธาตุทั้งหลาย มันจะได้ตัดสั้นตัดสั้นตัดสั้นให้ไอ้ระบบชาติปีทุกขาทั้งหลายเนี่ยเกิดในรูปเกิดในเสียงเวียนเกิดเวียน อะไรในรูปในเสียงกลิ่นรสสรรพสิ่งสรรพธาตุอะไรที่จิตมันเข้าไปวกวนทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการเวียนเกิดทั้งนั้น เขาเรียกว่าเป็นสังสารวัฏปัจจุบันทั้งนั้นลูก ลูกก็ในตัวมันเองก็คือไม่ไม่ในตัวมันเองไปเลยจิตเนี่ยอย่าให้มันโน้นอย่าให้มันนั่น อย่าให้มันไหนไหนอยู่ อย่ามัวแต่ไหนไหนอยู่ จนป่า ชนีแล้ว แล้วมันจะไม่ยุ่งเหมือนก็ลูกก็ มันก็จะไม่ยุ่งมันก็จะไม่ค่อยวุ่นวายอะไรแล้วไง มันวุ่นวายเพราะมันมันทะยานอยู่ตลอด มันจึ้งมันจ้องมันต้องมันตั้งอะไรมันเพ่งมันเล็งมันแลมันเขาเรียกว่ามันไปอ่ะตัณหา ขับเคลื่อนวิญญาณตลอดเลย ดังนั้นก็ต้องตรงลูกสรุปแบบตรงๆฉับพลันจิตก็ไม่เลยก็ไม่ต้องไม่ตั้งในตัวมันเองไปเลยจิตไม่ต้องเพื่ออะไรไม่ต้องมุ่งอะไรไม่ต้องเพื่ออะไร ไม่ต้องอะไรกับอะไร แล้วมันก็จะยุติเหตุของความวุ่นวายอยู่ตลอดยุติอยู่ตลอดยุติอยู่ตลอด ไม่สารวนอยู่ตลอดไม่สารวนอยู่ตลอด เรียกว่าเนื้อหาของอริยะไม่ว่าจะอริยสงฆ์หรืออริยะบุคคล คำว่าอริยะบุคคลก็ในรูปแบบของฆราวาสนี่แหละแต่ว่าจิตมันคลาย ก็เรียกว่าเป็นพระสงฆ์ในลักษณะของพระอริยะบุคคล ส่วนถ้าเป็นในรูปแบบของนักบวชนี่ก็เรียกว่าพระอริยสงฆ์ อริยะในรูปแบบของหมู่สงฆ์พระสงฆ์ ส่วนบาสกบาสิกาก็เรียกว่าถ้ามันฟังแล้วมันคลายมันตัดมันสั้นมันไหม้ในตัวมันเองอยู่เรื่อยๆก็เรียกว่าเป็นเนื้อหาของวิมุตติความหลุดพ้นหรือเรียกว่าการบรรลุในตัวมันเองลุล่วงในตัวมันเองเรื่อยๆก็เรียกว่าพระอริยะบุคคลก็พระเหมือนกัน ก็โดยนิพพานอยู่แล้วเหมือนกัน ถ้ามันคลายอยู่แล้ววางอยู่แล้วมันก็โดยเนื้อหาของนิพพานเหมือนกัน จะโกนผมหรือไม่โกนผมน่ะนั่นเป็นเพียงแค่รูปแบบ แต่เนื้อหาก็คือ ที่มันคลายที่มันวางกันในตัวของมันเองนี้แหละจิตนี่ลูก แต่นั้นไม่ใช่ว่าจะให้จิตนี้มัน อยู่ภายใต้อำนาจของตัณหา ในการที่จะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ อะไรกับอะไรอยู่ตลอดนะครับ อย่างนั้นมันก็คือเรียกว่าปุถุชน คนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย มันก็ไม่อริยะสักที จะให้เนื้อหาอริยะลูกก็ต้องช่างเลยลูกปล่อยคลาย ไม่ต้องลังเลในการที่จะแล้วแล้วไปไม่ต้องลังเลในการที่จะ ช่างมัน ไม่ต้องไปลังเลในการที่จะไม่อะไรกับอะไรไม่ต้องไปลังเลในการที่จะไม่ต้องไม่ตั้ง มันจะได้คลายตัวมันเอง วางตัวมันเองก็เรียกว่าเนื้อหาของอริยะเองขึ้นมา ไม่เกี่ยวก็รู้หรือไม่รู้ไม่เกี่ยวกับเห็นหรือไม่เห็นไม่เกี่ยวกับจิตชนิดไหนทั้งนั้น เรียกว่ามันคลายจากความเป็นจิตทุกลักษณะ คำว่าคลายนี้ เรียกว่าไม่ยึดนั่นเอง ก็อริยะ เรียกว่าอริยสงฆ์อริยบุคคล บริบูรณ์ก็มากขึ้นมากขึ้นก็เรียกว่าอริยะเจ้า เมื่อบริบูรณ์ถึงที่สุดเรียกว่ามันไม่อะไรกับอะไรจริงๆก็เรียกเนื้อหาของอรหันต์ทันที ก็ไปจากการคลายตัวมันเองนี่แหละลูก มาจากการคลายตัวมันเองนี่แหละจะอริยะระดับไหนก็ตาม มันคือการคลายอย่างต่อเนื่อง แต่ถ้ามันไม่ต่อเนื่องมันก็อยู่ในฐานะของอริยะบุคคล นะ แต่มันไม่ต่อเนื่องอะลูกเขาเรียกว่าเหมือนกับว่ามันไม่ไม่ตลอดนะ ถ้ามันคลายอยู่ตลอดมันไม่อะไรกับอะไรอยู่ตลอดมันก็อริยะ ตลอดนะอริยะบุคคลอริยะเจ้าในตัวมันเองขึ้นมา เดี๋ยวก็ทิ้งทิ้งทิ้งคลายคลาย ดังนั้นอย่าเสียเวลากับแง่มุมทางจิตให้มากนักนะ ความคิดความเห็นความหมายอะไรมันไม่ใช่ทั้งหมด ทิ้งทุกความเห็นทิ้งทุกความหมายเสียเวลาวนเวียน คิดเองเออเอง จะรู้ไม่รู้อย่าไปสาเสียเวลาวนเวียน เรียกว่าสละหมดทั้งวิชาและอวิชชา จึงจะวางจริง จึงจะไล่จริงๆไม่ต้องไปเสียเวลานะรู้ไม่รู้อะไรเนี่ยเข้าใจไม่เข้าใจอะไร อย่าไปความอยากไปซ้อน ไม่งั้นเดี๋ยวก็จะอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจไปเรื่อยคอยรู้คอยเห็นอะไรไปเรื่อยๆมันตัณหามันซ้อนหมด รู้ไม่รู้ก็ช่างเลยนี่อย่างนี้ เข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเลยตัดเลย ไม่ต้องประนีประนอมไอ้ปัญญงปัญญา ในในรูปแบบของทิฏฐิ ไม่ต้องไปประนีประนอมไอ้ปัญญงปัญญาชนิดเกิดหรอก ชนิดปรุงแต่งแล้วลูก ชนิดตัดเลยตัดปัญญาเองเลยมันต้องกล้าที่จะวางแม้กระทั่งปัญญาเข้าใจไม่เข้าใจก็ต้องกล้าวางเลยกล้าสละเลยจึงจะตรงต่อนิพพานอยู่แล้วทันที แม้แต่แบกปัญญาคาปัญญามันก็นิพพานไม่ได้ มันใช้กรรมเดียว มันจะวนเวียนอยู่แค่ความเห็นความหมาย ก็ต้องตรง จิตก็คือไม่ในตัวมันเองตรงตรงลูกเพราะว่ามันในเมื่อลูกยังอ่อนแอกับทิฏฐิของตัวเองอยู่ ยังอ่อนแอกับญาณทัศนะแห่งตนอยู่ พอรู้ไม่ได้รู้แล้วก็เอาเลยไปเลย เห็นไม่ได้เห็นแล้วก็ไปเลยก็ปรุงไปแต่งไปปรุงไปแต่งไปอ้อยอิงไปเพลิดเพลินไปเนิบหน้าไปพุ่งไปทะยานไปฝักไขว่ไปเคว้งคว้างไป ในสรรพสิ่งสรรพธาตุมันอ่อนแอ เมื่อลูกยังอ่อนแอกับระบบของเบญจขันธ์หรือขันธ์สี่ขันธ์สามขันธ์สองขันธ์หนึ่งอะไรอยู่ก็ตามทีลูกก็ไม่อย่างเดียวเลยจิตก็คือไม่อย่างเดียว ไม่ต้องไปคอยเริ่มคอยจบมันละไม่ต้องไปปานีปาสายในการคอยเกิดคอยดับทางใจอ่ะ มันก็จะเนื้อหาของอริยะบริบูรณ์ขึ้นบริบูรณ์ขึ้น อริยะบุคคลอริยะเจ้าทั้งหลายอรหันต์บริบูรณ์ขึ้นบริบูรณ์ขึ้นในตัวมันเอง คลายตัวมันเองคลายตัวมันเองก็ไม่เหลือตัวมันเองแล้วแต่นี้ ไม่อะไรกับอะไรไม่อะไรกับอะไรละไม่ใช่อะไรเพื่ออะไรไม่ใช่อะไรในอะไรละเรียกว่ามัน หมดเหตุหมดเชื้อหมดความเป็นตัวมันเองจริงๆหมดความเป็นตัวเป็นตนจริงๆแล้วมันคลายทิ้งหมดละ ก็บริบูรณ์ขึ้นโดยอรหันต์อยู่แล้วโดยนิพพานอยู่แล้ว เนื้อหาเดียวกันกับองค์พุทธะคือพระนิพพานเหมือนกัน ดังนั้นอย่าไปเสียเวลาอ้อมๆแอมๆอยู่เลย รู้สึกนึกคิดอารมณ์ความเห็นความหมายอะไรในลูก เดี๋ยวไอ้ความสารวนในสรรพสิ่งทั้งหลายมันจะลดลงให้เองหรอก สารวนไปกับการเป็นการอยู่กับการมีการเป็นกับการได้การเสียกับการมีการหมดสารวนไปกับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ อะไรเนี่ยมันจะลดไปเองหรอก เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะมันก็ ตัณหาลากจิตเข้าไปสารวนกับมัน จิตก็คือไหม้ไปเลยมันก็ตัดตัณหาครอบงำจิตเขาเรียกไม่เป็นตัณหาครอบงำจิตก็หมดความสารวนกับสรรพสิ่งไปเอง มันก็จะเริ่มเบาบางกลายเป็น สมณวิสัยขึ้นมา กลายเป็นสมถะขึ้นมาคือเรียบง่ายไปเอง วิสัยมันวางตัวมันเองทั้งนั้นแต่ ไม่ใช่เนื่องด้วยอัตตา ถ้าพยายามที่จะเรียบง่ายมันไม่เรียบง่ายแล้วเพราะตัณหามันมันซ้อนอยู่ข้างในลึกๆเนี่ยลึกๆเนี่ยตัณหามันซ้อนไง พยายามพยายามพยายามคอยจะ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 พยายามพยายามตัณหามันซ้อนอยู่ลึกๆไง นี่เรียบง่ายแบบอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยก็มาจากการที่มันทิ้งตัวมันเองนี่แหละลูกคลายตัวมันเองน่ะจิต จิตก็ไม่ต้องอยู่แล้วจิตก็ไม่ตั้งอยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่เป็นตัณหาซ้อนจิตไม่เป็นตัณหากระจุนอยู่ในจิต สรุปแล้วจิตมันก็เลยไม่ใช่ความเป็นจิตจิตมันก็เลยไม่ยึดความเป็นจิตจิตมันก็เลยไม่ใช่ตัวตนทางจิตมันไหม้ไปเองหมดเลย มันไม่ใช่มาจากการเข้าไปสร้างเข้าไปทำ ด้วยการเอาตัวตนเข้าไปริเริ่มนี่มันอนัตตาอยู่แล้วอนัตตาอยู่แล้ว ไม่ใช่ตรงที่เอาตัวเองไปคอยเริ่มคอยจบแต่อย่างใดเรียกว่าอนัตตาอยู่แล้วอนัตตาอยู่แล้ว อย่ายาวนะลูกนะอย่าเยินเย่อนะ แต่ละคนแต่ละคนนะ ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วลูกจะไม่สามารถทิ้งความเป็นปุถุชนได้ มันจะไปชน ถ้าจิตเนี่ยมันไม่ไหม้ในตัวมันเองเนี่ยมันก็จะพุ่งไปเมื่อพุ่งไปแล้วมันจะไปอะไรลูกก็นอกจากไปชน ไปกระทบกับสรรพสิ่งเรียกว่าเนื้อหาแห่งปุถุชน เกิดขึ้นทันที เห็นไหมมันทะเลาะกันเต็มบ้านเต็มเมืองอ่ะ เห็นไหม มันยุมันใส่ไฟกันตลอดเวลา หลอกกันตลอดใส่ไฟกันตลอดยุแย่กันตลอดเห็นไหม มันเสียม เขาใส่กันตลอดเลยเห็นไหม เห็นสังคมไหมลูก เห็นบ้านเมืองทั้งหลายเนี่ยมันมันแบบไหนเนี่ย ก็เพราะมันไม่รู้จักยุติตัณหาในตัวมันเองนี่แหละลูกปล่อยให้ตัณหามันลากจิตกระตุ้นจิต พุ่งไปเพ่งไปเตลิดเปิดเปิงไปคิดไปนึกไปใส่กันใหญ่ <coughs> ก็เลยไม่มีสังคมแห่งอริยะรองรับบ้านเมืองเลย ดู ร้อนไม่หมดละ เราร้อนไม่หมด ที่ไหนก็เหมือนกันอ่ะมีแต่เสี้ยมก็หากันยุแย่เข้าใส่กัน ไม่ว่าทางหน้าหนังสือพิมพ์ไม่ว่าทางเน็ตไม่ว่าทางทีวีวิทยุดู ไม่หยุด ไม่มีใครที่จะไปหยุดรู้ตัวเองหยุดเห็นตัวเอง หยุดนึกหยุดคิดแห่งตน หยุดจิตฟุ้งซ่านหยุดจิตปรุงแต่งแห่งตนนะลูก ก็มีแต่ตั้งใส่ต้องใส่กันหมด พยายามคอยจะบ้าง มันก็เลยเป็นเรื่องของปุถุชนตลอดเลย ชนกันตลอดชนกันตลอด วันไหนเดือนไหนปีไหนก็ชนกันตลอดหัวล้างข้างแตกชนกันตลอดเลือดตกยางออกเกิดแก่เจ็บตาย กรรมเสริมเข้าไปในการเกิดแก่เจ็บตายมันไม่ใช่การเกิดแก่เจ็บตายปกติธรรมดากรรมซ้อนเข้าไปโมหะซ้อนเข้าไปตัณหาซ้อนเข้าไป ก็เลยร้อนไปหมด แล้วสัจธรรมที่ประกาศก็ไม่ค่อยจะตรงต่อการวางตัวมันเองมีแต่ทำเอาทำเอาทำเอามีแต่เอาตัวเองเข้าไปเอาไม่ได้วางตัวมันเอง ทำดีให้มากเข้าทำมาไปทำไมทำเอา ก็บอกบอกด้วยว่ามันจะทำเอา ก็ทำแล้วแล้วไปสิ่งที่ช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายก็แล้วแล้วไปจะได้ไม่มาบ่นที่หลัง หลุดพ้นไปในตัวในขณะที่เสียสละนั้นทำนั้นไม่ใช่ทำเอาให้มากเข้า จะสวรรค์ชั้นไหนมันก็ทุกข์เหมือนกันหมดแหละทุกข์อยู่ที่ว่าทุกข์มากหรือทุกข์น้อย อยู่ในอาการที่เข้าไปเสวยเหมือนกันหมด ตัวเองกับสิ่งนั้นเหมือนกัน อัตตากับสิ่งนี้อัตตากับสิ่งนั้นเหมือนเดิมหมดแหละ มันไม่ได้หลุดพ้นหรอกหมดอายุแล้วกรรมเมื่อไหร่จุดนั้นก็ไปเสวยผลอย่างอื่นต่อไปอีก ดังนั้นไม่ต้องเอาสวงสวรรค์มาล่อหรอกนั่นนี่อะไรมันไม่จบ ให้วางปัจจุบันมันได้ได้จบหมดทุกชั้นทุกภูมิ มนุษย์ก็วางในมนุษย์เองนี่แหละอมนุษย์ก็วางในอมนุษย์เองเลย เรียกว่าจิตก็คือไม่ในจิตเลยจิตก็ไม่ต้องไม่ตั้งกันในจิตไปเลยลูกตัดแบบสั้นๆแล้วก็จบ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  ทุกเรื่อง มันก็หมดแหละไม่ต้องเป็นนรกเป็นสวรรค์เรียกว่านิพพานอยู่แล้วนิพพานแบบไม่ต้องไปนิพพานนิพพานอยู่แล้วเลย สั้น นี่มันไม่สอนกันแบบ ที่มันจะตรงๆต่อนิพพานจริงๆมันจะเสี้ยมกันไปเสี้ยมกันมา ไม่ว่าสถาบันไหนเหมือนกันหมดแต่ตกที่นั่งพลอยกระโจน จริงจองต้องตั้ง เหมือนกันหมด ทำเอาทำเอาทำเอาตายแล้วมันก็เลยไม่จบเมื่อ มันเริ่มไม่ถูกอะทำเอาทำเอาทำเอา มันไม่หลุดมันไม่พ้นในตัวมันเองมันมันยึดซะ ก็เลยต้องไปใช้วิบากใช้กรรมต่อไปอีก อย่ามัวแต่เยินเย่อในของตัวเองลูก ก็ไม่กันตรงๆจิตก็คือไม่กันตรงๆแหละ ตั้งก็ไม่อยู่แล้วต้องก็ไม่อยู่แล้วลูก อะไรกับอะไรก็ไม่อยู่แล้วไม่อะไรกับอะไร ตั้งก็ไม่อยู่แล้วไม่ได้ตั้งอะไรไม่ได้เพื่อเอาอะไร ต้องก็ไม่อยู่แล้วไม่ต้อง เหมือนกับพระไม่ต้องอาบัตินั่นแหละ ไม่ต้อง ก็จบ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 หมดความสารวนในสรรพสิ่งหมดความสับสนในตัวมันเอง แต่ถ้าต้องขึ้นมาล่ะ เริ่มเลยถ้าตั้งขึ้นมาล่ะเริ่มเลย นะเริ่มทะเยอเริ่มทะยานเริ่มซัดสายเริ่มกวัดแกว่งในตัวมันเองเริ่มสารวนเลย แล้วก็เริ่มยุ่งไปเรื่อยยังไม่หยุดต้องนะเริ่มยุ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไม่หยุดตั้งใช่ไหมก็ไปอีกนะนี่ก็สารวนหมกมุ่นไปหน้าเรื่อยเลย แล้วตอนนี้ไม่รู้จะเลิกตั้งได้อย่างไร ทั้งหน้าตั้งทั้งตัวตั้งทั้งใจตั้งมันตั้งมาด้วยกันหมดแล้วไม่รู้จะเลิกแบบไหนไปเรื่อยติดลมไปเรื่อยวุ่นวายไปเรื่อยเลย นี่ก็ให้หมดสั้นเลย ตั้งก็ไม่อีก ต้องก็ไม่ ไม่ได้ไม่เสียกับอะไร ไม่ใช่การคอยติดคอยหลุดกับอะไรลูก มันจบ มันก็จะจบในตัวมันเองปัจจุบันนี้ไม่ใช่ข้างหน้า นี่แหละทั้งหมดที่แสวงหากันนะลูกมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าหรอก ที่ตัวเองนี่แหละ คลายในตัวมันเองก็ที่ตัวเองนี่แหละลูก ทั้งหมดที่แสวงหากันเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างหน้าหรอก นิพพานเนี่ยความพ้นทุกข์เนี่ยลูกมันเป็นตัวเองนี่แหละ หมดสั้นเอาไว้นะลูกนะ อย่าให้มันเยินเย่อ อย่าให้มันเป็นจิตต่อจิต ให้มันเป็นจิตที่มันไล่ในจิตเองจิตที่มันคลายในจิตเองลูกอย่าให้มันเป็นลักษณะจิตต่อจิต จิตต่อขณะจิตต่ออารมณ์ จิตต่อนึกต่อคิดจิตต่อรู้ต่อเห็นอะไรแบบนั้นน่ะอันนั้นมันยาวแล้วลูกมันเป็นภพเป็นชาติในภายในแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะลากยาวไปสู่ภพชาติภายนอกต่อไปอีก มันไม่ใช่ตายแล้วจบนะไปเสียเวลา ไม่จบหรอก จบที่จิต ให้มันคลายตัวมันเองลูก ก็ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไปต่อ ไม่ต้องไปติดอะไร ต้องก็ไม่ตั้งก็ไม่เนี่ยลูก มันก็จบแล้วมันก็ตัดแล้ว อันนี้มันจบยิ่งกว่าตาย มันจบจริงๆมันจบทั้งระบบของชีวิต จบทั้งระบบของวัฏฏะ เกิดแก่เจ็บตายมันไม่รู้กี่รอบแต่กี่รอบแล้วมันเกิดมันตายกันมาเยอะแล้วลูกไม่จบ เพราะเหตุมันอยู่ข้างใน จิตมันยังเป็นจิตต่อเป็นจิตเติมอยู่ เป็นจิตตกติดแต่งอยู่เป็นจิตมุ่งอะไรอยู่เป็นจิตตั้งจิตต้องอยู่นะเขาเรียกว่ามันไม่จบตัวมันเองไม่คลายตัวมันเองจิตมันไม่ตายในตัวมันเองมันตายแต่ตัวมันก็เลยไม่ตายจริง ตัวตายไปแล้วมันก็ไปหาตัวใหม่ต่อไปอีกละไป กรรมก็พาตัวใหม่เกิดขึ้นอีกละ จิตมันไม่ตายจิตก็ตายนะจิตมันก็ไม่ต้องในตัวมันเองมันก็ตายมันก็จบ เรียกว่าดับอยู่แล้วเรียกว่าไร้อยู่แล้วเรียกว่าวางอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันจะได้หมด ความสารวนเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรม ไม่มาหลงอยู่แค่กรรมดีกรรมไม่ดีกรรมดีกรรมไม่ดีอยู่นี่แหละ เลิกหลง เลิกหลงวนอยู่แค่พฤติกรรม คำสอนมันผิดพลาดมาเยอะมันเยอะมากๆเลยที่ต้องพูดอย่างนี้ก็เพราะว่ามันมันปรากฏให้สะท้อนให้เห็นอย่างนั้น มัวแต่มุ่ง มีแต่สอนให้มุ่งมันก็ตัณหาเนี่ยตัณหาตลอดเลย แค่เริ่มมันก็ผิดแล้ว เพราะว่าถ้ามัวแต่ไปเริ่มแล้วมันจะไม่ได้โอ้โห แจ่มแจ้งเลยว่าไอ้วางอยู่แล้วเนี่ยหรือโดยที่อนิจจังอยู่แล้วโดยที่อนัตตาอยู่แล้วเนี่ยมันอย่างไรนี่มันจะปิดบังไปเลยถ้ามัวแต่ไปเริ่มอยู่ แต่นั้นเมื่อดำรัสตรัสว่าอนิจจังอยู่แล้วนี่อนัตตาอยู่แล้วในลูกก็ไม่ต้องไปแบบไหนอีกให้เป็นตัณหา เพราะว่าจะถ้าจะไปแบกไปวางมันอีกมันก็เป็นตัณหาในการคอยแบกคอยวางทันทีมันเป็นความหลง มันมันไม่ไม่ตรง ต่อสิ่งที่ตรัสรู้เอาไว้ให้มันจะไม่ตรง ถ้าว่าอนิจจังอยู่แล้วทุกสิ่งอย่างก็จบเลยก็ไม่ต้องไปแบบไหนอีกแล้วจิตเนี่ย ให้จบเลยให้วางเลยให้ปล่อยเลยให้สละเลย เพราะถ้าจะไปมัวแบบนั้นแบบนี้ขึ้นมาเป็นเริ่มอะไรขึ้นมามันก็กลายเป็นเรียกว่ามันหลงทันทีเป็นตัณหาเป็นโมหะไปทันที หลงทันทีหลงดิ้นรนไป ก็เป็นอุปทานไปทันทีเลย ก็บังเลยบังความเป็นจริงเลย ที่เรียกว่ากรรมบังน่ะกรรมบังก็ตัวที่ไปเริ่มก็เลยเป็นตัวพฤติกรรมทางจิตมันก็บังทันทีบังที่มันวางอยู่แล้วเนี่ย นั่นแหละตั้งก็ไม่ไงลูกก็ไม่ตั้งไงลูก เพื่ออะไรก็ไม่ไงเพื่อก็ไม่ไม่ได้เพื่ออะไร นี่ก็ธาตุโดยธาตุอยู่แล้วธรรมโดยธรรมอยู่แล้วไม่มีตัณหาซ้อนอุปทานซ้อนโมหะครอบ ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้ว วิบากอันใดกรรมอันใดที่ยังพ่วงพันอยู่บ้างก็ตามที จะมากหรือว่าจะน้อยในแต่ละดวงจิตแต่ละดวงวิญญาณ กรรมทั้งหลายทั้งปวงอโหสิ อโหสิ อโหสิ